ให้กำลังใจแม่หนิง
ไม่หนิงเป็นไร
ดราม่าตอนนี้มีเรื่องอะไรนะ ตี แม่หนิงเจอดราม่า
เจอดราม่าอาทิตย์ที่แล้วโดนคนโกงอาทิตย์นี้โดน เรื่องพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ เขาร้องไห้
แม่ร้องไห้ร้องผมคือไม่รู้แม่
แค่บอกแค่ยังไม่รู้เรื่อง
อัปเดต
แม่ได้อัปเดตได้อัปเดตกับชีวิตกับแม่บ้างไหม
ตอนนี้ยังเลยค่ะ
วันก่อนผมก็กินข้าวกับแม่กับนี่
แม่ยังไม่ร้องไห้
แต่ยังไม่มีเรื่องนี้
แม่ร้องไห้แล้ว
เขาเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่เพราะช่วงนี้ก็คือมีแต่เรื่องรุมเร้าเข้ามา
อยากให้กำลังใจแม่หน่อย
อ๋อ
ก็ อยากเป็นกำลังใจ
ว่างเลยสายตอนนี้คือก็เป็นกำลังใจให้แม่จ๋านะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุและผลของมันแต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเราก็ยังคง อยากถ้าเกิดว่ามีอะไรเร่งด่วนที่เราสามารถช่วยได้เราจะไปอยู่ตรงนั้นในทันที มันทำให้ผมอยากไปตอนนี้เลย
เป็นห่วงเลยก็ไม่ได้เป็นห่วง
ไม่เพราะว่าเพิ่งรู้จริง
เพราะว่าตอนที่ผมกินข้าวกันน่ะเราคุยกันแค่อนาคตนิรินทร์เขาอยากเป็น เคป๊อปอ่ะเป็นนักร้องอ่ะที่เขาแบบใช่อยากเป็นไอดอลอ่ะไม่ได้คุยเรื่องอะไรเลยก็จะคุยแค่แบบเรื่องน้องน้องตอนนี้น้องอยากเดบิวต์นู่นนี่นั่นก็ไม่ เลยไม่รู้ รายละเอียดแล้วก็เกิดไปเราไปหาแม่กัน
ได้แต่หลังจากนี้เดี๋ยวไปได้
ไม่ก่อนอันนี้เราเข้มจะเห็นแบบแม่หนิงเป็นใน part เข้มแข็ง strong ไง
ผมว่าปัจจุบันเนี่ยพอเขาทุกอย่างในเรื่องของความแรงนะความแรงของพี่หนิงอ่ะ soft ลงมากเลยนะเขาใจดีมากเขาแบบอยู่หน้าสื่อเขาไม่ได้คิดแค้นหรือว่าคิดเอาเปรียบหรือว่าคิดแบบอะไรกับใครแล้วอ่ะ หมายถึงว่ามันก็ไม่เคยมีหรอกแต่ว่าภาพสื่อที่มันดูรุนแรงสำหรับเขาอ่ะมันหายไปแล้วความใจร้อนความแบบ ขี้วีนความแบบอันนี้มันหายไปหมดแล้วผมเลยไม่รู้ว่าอ้าวพอมันหายแล้วทำไมมันถึงมีคนที่แบบจะมาทำร้ายเขาไม่ดีเลย ใช่ใช่ใช่เป็นกำลังใจให้